อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยากร้องก็ร้องเพลง ใช้เปียโนกันบ้างดีกว่านะ เปียโนกันบ้างดีกว่า ร้องได้ช่วยกันร้องนะ เพลงนี้เพราะ ไหม ลึกสุดใจ ด้วยเหตุและผลที่มีมากมาย ที่ได้ทำให้เราเลิกรา ไม่อาจจะคืนย้อนมา เวลาของเราหมดแล้ว แม้ตั้งแต่นั้นจะมีใครๆผ่านเข้ามาในความเงียบเหงา แต่ในใจยังมีเรื่องราว ช่วงเวลาที่ฉันมีเธอเก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดใจ ได้คิดถึงเธออีกคราว เมื่อวันที่เหงาจับใจ ไม่มีใครฉันยังมีเธอ ไม่อาจจะรู้ว่าเธออยู่ไหน อยู่อย่างไรเมื่อเราจากกัน ที่ผ่านเลยไปนานนานจะลืมหรือยังไม่รู้ รู้เพียงอย่างเดียวว่ายังมีเธอ อยู่ในความทรงจำกับภาพเดิมๆวันที่เคยมีกัน อยู่ในใจตรงนี้เมื่อนาน เก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดใจ ได้คิดถึงเธออีกคราว เมื่อยามที่เหงาจับใจ ไม่มีใครฉันยังมีเธอ รู้เพียงอย่างเดียวว่ายังมีเธอ อยู่ในความทรงจำกับภาพเดิมๆวันที่เคยมีกัน อยู่ในใจตรงนี้มานานเก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดใจ ได้คิดถึงเธออีกคราว เมื่อวันที่เหงาจับใจ ไม่มีใครฉันยังมีเธอ โอเค ลึกสุดใจนะครับ เพลงนี้ ของพี่ก้องสารัตน์ร้องไว้นี่เพราะเลย ผมมาเล่นในเวอร์ชันเปียโนนะ เอาล่ะอยากจะคุยถึงเรื่องนี้นิดนึง เราทำอยู่ในช่องเดียวกันหมดเลย อยากร้องก้อร้องเพลงแบบสบายๆนะครับและเดี๋ยวจะมีอะไรต่ออะไรเนี่ยเข้ามาแบบว่า เอานะผมมีเซอร์ไพรส์ให้อะไรดีๆเข้ามาอย่างแต่อย่างหลักๆเลยก็คือว่า ต้องเป็นประโยชน์นะครับต้องเป็นประโยชน์เพราะงั้นต้องเป็นประโยชน์กับเรา และก็แบ่งปันกันไปมี YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะครับ มีอยากร้องก็ร้องเพลง มีเดินเล่นผมพาทุกคนเดินเล่นสบายๆแล้วก็มีความหมายไม่ใช่หมายความ ลองหาดูกันลองดูกันนะครับทุกอย่างเพื่อเป็นประโยชน์นะครับแบ่งปันกันในยุคอย่างนี้ในเรื่องในเวลาอย่างนี้แล้วก็ อยากแบ่งปันให้ทุกคนสู้ๆกันนะสู้ๆไปด้วยกัน ยอดเยี่ยมมากครับทุกคน